เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาพระมหาธินาถอัคคธีโรอยู่ที่ พระธาตุจอมผาวันนี้เป็นวันที่เทปูนครั้งที่ สี่สิบสาม ผิวผนังชั้นสมาธิฐิ อาตมาก็จะพาญาติโยมทั้งหลายดูว่ามีอะไรตรงนี้อะไรบ้าง จุดนี้คือจุดที่มองดูเห็นที่ที่กล้องจะมองดูนี่ญาติโยมทั้งหลายคือ จุดที่หนึ่งเรียกว่าโม่โม่ที่หนึ่ง เป็นโม่ด้านทิศตะวันตกนะที่เราจะเทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผาโอ้นี่คุณแม่ ไหวไหมเนี่ยแม่ไหวไหม ไหวนะนี่คุณแม่แปดสิบกว่าแล้ว แล้วก็ก็มีรถลูกศิษย์มาขนหินช่วยนะดูรถแต่ละคันนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่โอ้โหรถนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ มีแต่ของใหม่ๆรถวัดเนี้ย ไม่มีของเก่า ญาติโยมก็มีแต่คนใหม่ๆหน้างามๆไม่มีของเก่าของทิ้งเลยมีแต่ของดีๆทั้งนั้น มีแต่ของมีค่ามาดูสิมีอะไรแต่มีอะไรกันบ้าง นี่ญาติโยมทั้งหลายนี่นี่คือจุดเทปูน วันนี้เราวันนี้วันที่ยี่สิบสองวันเสาร์พฤศจิกายน เราเทปูนผิวผนังพระจอมผาครั้งที่สี่สิบสาม ดูกำลังกายกำลังใจซะก่อนดูนั่น แต่ละคนขนทรายด้วยความหมั่นเพียรพยายาม ทำงานอยู่ที่บ้านอาจจะอู้ได้บ้างมาที่วัดอู้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้จ้าง เราไม่เมื่อเราไม่ได้จ้างคุณจะมาทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ คุณต้องตั้งใจทำเป็นพิเศษเพราะเราไม่ได้จ้าง ทุกคนมาด้วยศรัทธาจึงต้องขมักเขม้นนี่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย ผู้ชายก็มีบางส่วนนะ ส่วนมากก็ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย นี่หน้าโม่มีใครต่อใครกันบ้างดูเอากล้องจะแพนไปนะดูกำลังกายกำลังใจ เรามาดูตรงนี้หน่อยมาดูทางด้านนี้หน่อยนะตรงด้านนี้ปูนเทลงไปแล้ว ปูนเทลงแล้วพร้อมที่จะขึ้นแล้ว กล้องเราจะแพนมองดูคนใจบุญทั้งหลายญาติโยมนี่คือสิ่งที่ ที่มีค่าจริงๆสำหรับวัดป่าภูผาสูงเรานะ ครูบาปองก็จะเป็นคนตักเนี่ย คนตักคนตักกับคนที่อยู่หน้าโม่นี่จะเหนื่อยมากกว่าเพื่อนแล้วก็คนที่กำลังชูดขึ้น อ่าคนที่กำลังชูดขึ้นก็คือบริเวณที่มันจะเพิ่นสู่ที่สูงต้องใช้กำลังแขน การเทครั้งหนึ่งก็จะใช้ถังปูนนี่ยกขึ้นยกลงนี่ประมาณหมื่นกว่าถัง แต่ละคนนี่ก็จะผ่านมือเป็นหมื่นถังเลยทีเดียว นี่คือเรี่ยวแรงญาติโยมทั้งหลายนี่คือกำลังใจจริงๆ ฉะนั้นการสร้างพระธาตุจอมผาของเราวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากญาติโยมทั้งหลาย มาช่วยกันทำมากมายทีเดียวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ท่าน ประมาณการอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีโรงทาน โรงทานคุณนีคุณอู๊ดร้านก้อนอิฐนะ อันนี้ก็จะมาตั้งอยู่ข้างๆพระธาตุจอมผา อันนี้มีโกโก้มีน้ำเยอะแยะเลยน้ำมะนาวน้ำเป๊ปซี่คุณอู๊ดคุณนีร้านก้อนอิฐเป็นศรัทธาประจำลูกศิษย์จากแดนไกล ทั้งสองท่านเมื่อมีงานเทปูนมีงานสำคัญของวัด ก็จะมาตั้งโรงทานเป็นน้ำปานะ เป็นน้ำดื่มเครื่องดื่ม หลายอย่างหลายประการสำหรับผู้ที่มาร่วมสร้างพระธาตุจอมผาก็เรียกว่าน้ำปานะล่ะเพราะว่าคนถือศีลแปดจะไปกินน้ำอันอื่นที่ไม่ใช่น้ำปานะก็ไม่ได้นี่ก็คือนี่จัดเต็มเต็มชุดเลยทีเดียวนะนี่ก็จะไปขนหินมา รถอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ละคนเนี่ยลูกศิษย์ศิษย์สายแข็งก็จะไป ทยอยหินขนหินมาบางคันก็ขนทรายบางคันก็ขนหิน นี่คือจุดที่หนึ่งนะ ทุกคนก็จะมีเสื้อคนสร้างบารมีนะเป็นเสื้อที่ใส่แล้ว ทุกคนก็จะมีกำลังใจกันนะคนสร้างบารมี เราจะไปดูฝั่งกันโน้นบ้างนะฝั่งกันโน้นตามอาตมาพระมหาที่นั่นมา เราจะไปดูฝั่งทางโน้นบ้างมีอะไรต่อมีอะไรบ้าง อ่ะนะ อันนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างนี่อยู่ที่ไหนกันบ้างเมื่อเช้ามาถวายเสื้อกับผ้าห่ม โคราชนี่นะ โรงพยาบาลค่ายนะอ่ะสาธุนี่มาอีกแล้วเกิดมาแล้ว อ่ะสาธุนี่นี่ลูกศิษย์จากปากช่อง ทองใบชัยทองศรี ลูกศิษย์จากหลายที่นี่คุณแม่จากคอนบุรี อันนี้นี่นี่ โคราชนะนี่คุณแม่เนี่ยโอ้โหนี่แปดสิบกว่าแข็งแรงมาก นี่แหละคือแต่ละคนแต่ละท่าน เราก็มาดู ดูให้ชัดๆเลยว่าใครต่อใครทำอะไรกันบ้าง นี่คือกำลังกายกำลังใจ นี่แหละคือบุญกุศลคุณงามความดีนี่ก็จะใส่เสื้อรักนะวัดป่าภูผาสูงโอ้โหมีเสื้อรักวัดป่าภูผาสูงด้วย เดี๋ยวกล้องจะแพนขึ้นไปมีใครต่อใครบ้างโมมีแต่คนหน้าหน้าตึงๆวันนี้ไม่มีหน้าเหี่ยวแล้ว มีแต่คนหน้าตึงๆแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำดีโน่นโอ้โหโน่น แต่ละคนครูเบิ้มใครต่อใครบ้าง ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานจริงๆวันนี้นะ วันนี้บรรยากาศก็อาจจะมีแดดแต่ว่าอากาศหนาวอยู่นะเราจะตามมาอีกญาติโยมทั้งหลายตามมาอีก ตามมาจุดที่สองนะ ผ่านต้นมหาลีลาวดีมาก่อนนะจุดที่สอง อ้าวเด็กๆค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน อ่าเรามาจุดที่สองกันเดินผ่านมา นี่กำลังเทกันอย่างขมักเขม้นเช่นเดียวกันนะ จุดที่สองนี้ก็มีคนไม่น้อยกว่าจุดแรกนะ ก็ประมาณเดียวกันก็เกือบร้อยคนนะ รวมๆและสองฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยนะ อันนี้จุดที่สอง ญาติโยมก็ร่วมสร้างร่วมทำกัน ก็มีการขนหินขนทรายมาเช่นเดียวกันนะจุดนี้ ก็จะมีรถลูกศิษย์นะคอยทยอย เอาหินเอาทรายมารถลูกศิษย์นะคอยเอาหินเอาทรายมา ทยอยกันเอามาขนเองรถของเขาเองน้ำมันเขาเอง ช่วยวัดช่วยวัด ทำสร้างพระธาตุจอมผา มาดูนี่แต่ละผาหน่วยเครือข่ายภูผาทั้งนั้นนะ นี่ขนกันอย่างขมักเขม้นกุลีกุจอกันเต็มที่เลยนะ หน้าโม่ก็หนักหน่อยแล้วก็ ช่วยกันตักช่วยกันส่งขึ้นไปข้างบน นี่เทกันวันนี้เอารวดเดียวให้เสร็จ นี่คือกำลังกายกำลังใจที่ดีทีเดียวญาติโยมทั้งหลายนี่คือคนแบกปูนประจำการก็จะแบกปูนนะ อันนี้คนสร้างบารมีอยู่ตรงนี้มีเสื้อคนสร้างบารมี แต่ละคนก็ตั้งจิตตั้งใจกันนะ โน่นข้างบนโน่นดูนั่น มีครูบาคอยจะเทปูนอยู่ข้างบนโน่นแล้วก็มีญาติโยมก็แออัดกันพอสมควรทีเดียวนะแออัดกันพอสมควรทีเดียว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่วัดป่าภูผาสูงในวันนี้ดูหน้าตาแต่ละท่านตั้งใจมาทำบุญทำความดีจริงๆนี่แหละญาติโยมทั้งหลายการสร้างบารมีการสร้างคุณงามความดีเราทำกันอย่างเต็มเปี่ยม ทำกันอย่างถึงพริกถึงขิง ทำกันด้วยจิตใจจริงๆ อาตมารู้สึกว่าเมืองไทยของเราเป็นเมืองที่มีค่าเป็นเมืองพระพุทธศาสนาที่มีค่าอย่างมากมายและเป็นเมืองที่ ทุกคน นับถือพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าสอนให้เสียสละ สอนให้ไม่เห็นแก่เนื้อแก่ตัวฉะนั้นการสร้างพระธาตุจอมผานี้ ก็สอนให้คนไม่เห็นแก่เนื้อแก่ตัวแล้วก็พยายามสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะพระธาตุจอมผานี้เป็นเจดีย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันสร้างร่วมกันทำแล้วก็พุทธศาสนิกชนร่วมกันสร้างถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทุกคนไม่มีค่าแรงไม่มีค่าจ้างมาทำกันฟรีๆมาทำกันด้วยกำลังกายกำลังใจจริงๆทั้งจตุปัจจัยเงินทองก็ยังช่วยบริจาคเพื่อจะมาเป็นค่าปูนค่าหินค่าทราย นี่คือสิ่งที่ดีงามญาติโยมทั้งหลายนี่คือพระธาตุจอมผาเราจะเห็นสิ่งที่น่าเจริญตาเจริญใจนี่คือกำลังของผู้คน ถ้าเราเห็นกำลังกายกำลังใจอย่างนี้การสร้างพระธาตุจอมผาของเราจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน นี่แหละคือสิ่งที่ดีงาม ฉะนั้นในประเทศไทยของเรานี้ก็มีพระพุทธศาสนานี่แหละที่เป็นสิ่งที่สื่อบอกถึงความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาความมีน้ำใจกว้างขวางและก็ความเสียสละ การสร้างวัดสร้างด้วยความเสียสละ พุทธบริษัทรักวัดรักวารักศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญวิปัสสนาอันนี้แหละคือความเจริญของพระพุทธศาสนาบ่งบอกถึงความร่มเย็นเป็นสุขของของเมืองไทยของเรานี่คือสิ่งที่ดีถ้าฝรั่งมังค่าเขามาเห็นหรือว่าคนต่างถิ่นต่างชาติมาเห็นเขาก็ต้องภูมิใจว่าเมืองไทยของเราช่างเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่คนจิตใจดีๆและหมั่นสร้างกุศลคุณงามความดีอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็น เห็นกำลังกายกำลังใจของคนที่หมั่นเพียรเพื่อสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีนี่แหละวันนี้เป็นการเทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผาครั้งที่ สี่สิบสาม และอยู่ในชั้นสัมมาทิฏฐิ อาตมาก็ได้นำความคืบหน้าการสร้างพระธาตุจอมผาหลังจากท่านทั้งหลายได้ได้ติดตามมาตลอดเวลาและนี่คือสิ่งที่ดีที่งามอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นและทุกคนก็ได้มาสรรสร้างสิ่งที่ดีงามและเราจะสร้างต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จนี่แหละคือบรรยากาศจริงๆหน้างานบรรยากาศจริงๆกับผู้สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีสร้างความดีนี่แหละคือเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นและทุกคนไม่ได้มีค่าแรงไม่ได้มีค่าจ้างเริ่มตั้งแต่วิศวกรสถาปนิกและทุกคนที่อยู่ในหน้างานนี้ทุกคนมาทำเป็นบุญล้วนๆบุญจริงๆบุญบริสุทธิ์สุดส่วนพระธาตุจอมผาจึงงดงามทั้งข้างนอกทั้งข้างในงดงามทั้งจิตใจผู้สร้างและงดงามทั้งพระธาตุจอมผาที่เป็นรูปองค์ที่เป็นถาวรวัตถุเป็นสิ่งที่ระลึกในพระพุทธศาสนานี่คือความเยี่ยมยอดของพระธาตุจอมผาสถิตอยู่บนยอดเขาภูผาสูง หมู่แปดหมู่แปดตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานี่คือพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่พลังใจที่มีคุณค่าหาสิ่งใดเปรียบปานไม่ได้ขอเจริญพร